สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะ วันก็นึกอยากทานทุเรียนอีกแล้วนะคะ วันนี้วันก็สั่งทุเรียนหมอนพันหมอนทองมานะคะ ซึ่งลูกนี้ตก สี่กิโลครึ่งนะคะ รวมส่ง หกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนคัดเกรดนะคะ แต่ว่าซื้อได้ในราคาถูกค่ะ นี่นะคะ วันก็มาทำการเคาะทุเรียนฟังจากเสียงเคาะลูกนี้ทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะทุเรียนกันเลยค่ะ วันก็จะกรีดลงไปตรงร่องระหว่างพลูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเสียงเคาะจากที่วันคิดว่าทานได้เนื้อจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าวันสั่งทุเรียนมาทานบ่อยก็ค่อนข้างจะเซียนก็ว่าได้นะคะวันก็กรีดออกมาเป็นพูๆนะคะ ทุเรียนลูกนี้ก็จะมีห้าพูนะคะ รู้สึกว่าแต่ละพูเท่าๆกันเลยค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ แรกๆที่ซื้อมาทานนะคะ ก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ เพราะเราไม่รู้เทคนิคการแกะทุเรียนเนาะ แต่ว่ายอมแพ้ไม่ได้ค่ะ ก็เอ๊ะเขาแกะยังไงถึงทุเรียนได้ออกมาสวยและแกะง่าย นี่นะคะ วันก็ตัดเป็นพูๆ แล้วก็จะตัดหัวตัดท้ายค่ะ ซึ่งง่ายต่อการปอกทุเรียนนะคะ แล้วก็จะมากรีดนะคะ ระหว่างพูตรงกลางนะคะ วันก็จะค่อยๆกรีดนะคะ ไม่ค่อยรีบนะ เพราะวันอยากได้เนื้อที่แกะออกมาสวยๆอะค่ะ ไม่อยากให้มันกรีดลึกไป เพราะแกะออกมาแล้วมันไม่สวยอะค่ะ อยากทานสวยๆอะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ นี่พูแรกนะคะ โอ้โห คือแบบ คือใช่เลยค่ะ เป็นเนื้อที่ชอบทานนะคะ จะเป็นเนื้อที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนเกรดจริงๆค่ะ ก็มาเริ่มพูที่สองกันเลยนะคะช่วงนี้ก็จะทานทุเรียนบ่อยหน่อยนะคะ เพราะวันชอบทานทุเรียนนะคะ แล้วก็จะชอบซื้อมาแกะเองค่ะ เพราะ เพราะว่าอะไรเหรอ ก็เนาะ แกะเองทานเองอะค่ะ สะอาดปลอดภัยเนื้อมือเราเองด้วย วันก็จะชอบซื้อมาแกะทานเองมากกว่า แล้วก็ลุ้นไปในตัวด้วยค่ะว่า เอ๊ะ เราเลือกลูกนี้ใช้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะคะ และที่สำคัญออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะว้าว พูนี้นะคะ อวบๆอ้วนๆเลยค่ะ เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อนี้สุดยอดมากๆค่ะ น่าทานไหมเอ่ย เราก็มาเริ่มพูที่สามกันต่อเลยค่ะ ใครที่ยังแกะทุเรียนไม่เป็นนะคะ ก็สามารถแกะตามวันไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แบ่งเป็นพูๆไม่ยากนะคะ ที่สำคัญก็คือ การลงน้ำหนักของมีดนะคะ วันก็จะค่อยๆ ดูเหมือนลงน้ำหนัก ปลายมีดหนัก แต่จริงๆไม่หนักนะคะ วันจะค่อยๆแกะค่ะ ทุเรียนจะได้ออกมาสวยๆค่ะ พูดง่ายๆแกะสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ แต่โชคดีว่า แต่ละครั้งที่วันสั่งทุเรียนมาเนื้อจะสวยทุกสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็อร่อยทุกสายพันธุ์ค่ะ นี่เป็นไงคะ เนื้อก็น่าทานมากๆ ก็มาเริ่มพูที่สี่กันต่อค่ะ ก็กรีดลงไปตามเดิมนะคะ ว้าว สวยมากค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อติดมาหน่อยนะคะ เดี๋ยววันก็จะชิมนะคะ จะบอกว่าหวานอร่อยมากๆค่ะ อืม สุดยอดเลยอ่ะ คือ เหมือนทุเรียนแบบว่าซื้อที่เขากินราคาเป็นหมื่นๆเลยค่ะ รสชาติหวานอร่อยมากๆค่ะ เราก็สามารถเลือกซื้อทุเรียนนะคะ จาก เอ่อ จากร้านที่ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็คุณภาพราคาไม่แพงก็อร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พูที่ห้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ ไปฝึกแกะตามวันได้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ได้ชมค่ะว่า ไม่เกินฝีมือ ไม่เกินความสามารถเราอะค่ะ ไม่ยากเกินความสามารถนะคะ ถ้าอยากกินต้องได้ทานค่ะ นี่แกะเองทานเองค่ะ สะอาดปลอดภัยด้วยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็คือทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มาทานทุเรียนด้วยกันนะคะ ใครที่อยากทานก็ เอ่อ ไปหาซื้อทานแล้วก็ดูร้านที่ เอ่อ ได้คุณภาพนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับทุเรียนหนึ่งลูกค่ะ ก็ไม่เกินความสามารถนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกายสุขใจนะคะ สวยๆหล่อๆเป็นอมตะตลอดไป เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดไปค่ะ แล้วก็ทานทุเรียนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะทานไม่หมดหรอกค่ะ ก็จะทานแค่พูเดียว แล้วก็ใส่กล่องเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้อะค่ะวันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ Thanks for watching. บ๊ายบาย ปิ๊บปิ๊บ.